บอยศิริชัยโวยเพจตัดต่อคลิปชักชวนเล่นการพนัน กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามช่องลุงศักดิ์มักม่วน บ่ว่าอยู่ในเพจและอยู่ในยูทูบ มื้อนี้วันที่ 8 มกราคม 2567 กับบรรยากาศอากาศแดดเปรี้ยงๆ จักหน่อยพี่น้อง สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางภาคอีสาน เมื่อประมาณ 8 นาทีที่ผ่านมา บอยศิริชัยได้โพสต์ในเฟซบุ๊กส่วนตัวของบอยศิริชัยบอกว่า ผมบ่เคยชักชวนไผเล่นการพนันออนไลน์ คลิปที่ปรากฏเกิดจากการตัดต่อที่ผมไปออกรายการของพีซี ซึ่งมีมิจฉาชีพได้นำไปตัดต่อบิดเบือนให้เกิดความเข้าใจผิด เบื้องต้นผมแจ้งความแล้วครับ ช่วยกันกดรายงานเพจนั้นด้วยนะครับ เป็นคลิปที่มีเพจหนึ่งพี่น้องเอาคลิปของบอยศิริชัยที่ไปออกรายการทีวี แล้วไปตัดต่อในทำนองที่ว่า ตั้งแต่เกิดโควิด สถานการณ์ทางธุรกิจบ่ค่อยดี จนตอนนี้ปลดหนี้มีเงินมีทอง แต่ถ้าสังเกตดีๆ เป็นการตัดต่อคลิปพี่น้อง ถ้าไผเห็นคลิปนี้ก็อย่าไปหลงเชื่อ และคลิปนี้เห็นมาโดนแล้วเด้พี่น้อง บ่แม่นว่าเพิ่งเกิด บางคนมองเผินๆ หรือบ่สังเกตดีๆ ก็อาจสิเข้าใจว่าบอยศิริชัยไปเป็นพรีเซนเตอร์ชักชวนให้คนเล่นการพนัน ซึ่งอันนั้นมันก็เกิดให้ความเสียหายกับบอยศิริชัยกับหมอลำใจเกินร้อยได้ จริงๆ แล้วบอยศิริชัยมีเงินมีทอง สร้างเนื้อสร้างตัวจากการเป็นหมอร้องหมอลำ สถานการณ์ปีที่เกิดโควิดหนักๆ ที่บอยศิริชัยบ่สามารถออกไปออนทัวร์ไปเดินสายได้ ก็มีไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิดให้แฟนๆ FC ได้เบิ่ง ยิ่งมีแอนอรดีเข้ามาช่วงนั้น แต่ละไลฟ์ของบอยศิริชัย มีคนเข้ามาเบิ่งเป็นหมื่นคน ล้านแตกกันทุกไลฟ์ และจากคิวงานของหมอลำใจเกินร้อย แต่ละปีคิวงาน 200 300 คิวงาน ฉะนั้นบ่จำเป็นต้องไปเฮ็ดคลิปชักชวนคนมาเล่นการพนัน ถ้าไผเฮ็ดคลิปนี้ พี่น้องก็เข้าใจว่าเป็นการแอบอ้างเอาคลิปของบอยศิริชัยไปตัดต่อ แต่นั่นล่ะพี่น้อง ในเมื่อบอยศิริชัยออกมาเว้าจั่งซี้ เฮาก็อย่าไปหลงเชื่อ อย่าไปหลงกลเพจแบบนี้ ซึ่งศิลปินอย่างบอยศิริชัย อย่างแอนอรดี เป็นศิลปินที่เติบโตมาจากการเป็นหมอร้องหมอลำ วงหมอลำใจเกินร้อยฤดูกาลที่ 8 มีธุรกิจเป็นของเจ้าของ มีสินค้าเป็นของเจ้าของ บ่จำเป็นต้องไปรีวิวเว็บการพนันแบบนี้ ก็แจ้งเตือนไว้เพื่อบ่ให้พี่น้องตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพที่อาศัยชื่อเสียงของบอยศิริชัยไปทำมาหากินแบบนี้ ไผมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ